สวัสดี สวัสดีมาหลายหลายครั้งแล้วเป็น20 กว่าครั้งแล้ว แล้วทีนี้สวัสดีก็คงจะเข้าสู่ใจ ญาติโยม ก็ ไม่มีอะไรนอกจากว่า จะปลื้มใจ ปลื้มใจเพราะว่า มาคนมาใส่บาตรตั้งแต่วันที่7 เมษายนมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ ยังมากเหมือนเดิม วันนี้ก็มี700เมื่อวานนี้900วันนี้700 100ก็มากแล้วแต่นี่ถึง600 700ก็มาก ที่ท่านทั้งหลายได้เดินทางมานั้นถือว่า ได้มาบำเพ็ญกุศล การบำเพ็ญกุศลนั้น มันก็มีหลายอย่าง แต่การที่จะมาได้ใส่บาตรแบบนี้ มันก็มีน้อยครั้งเพราะว่า มาพระก็มาจากทางไกล มาทำการศึกษาเรื่องของสมาธิ ส่วนญาติโยมก็ต้องการอยากได้บุญด้วย ก็มาร่วมกันใส่บาตร นอกจากใส่บาตรแล้วก็ยังมีการบริจาคเพื่อที่จะช่วย ในการสร้างวัดวาอันนี้ขึ้นมา แล้วการสร้างตรงนี้หลวงพ่อก็ต้องการให้เป็น วัดป่ากรรมฐาน จะได้เป็นแหล่งของการปฏิบัติ ถ้าใครต้องการอยากปฏิบัติก็มาที่นี่ แล้วก็มีพระที่สมัครมาก็ มาปฏิบัติกันในอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้สำหรับธรรมะต่างๆเนี่ย ท่านทั้งหลาย ธรรมะเนี่ยอยู่ที่ตัวเรา ท่านบอกว่าธรรมะทำไมธรรมะถึงอยู่ที่ตัวเรา ตัวเราก็เรียกว่ารูปธรรม นะแล้วก็ ใจก็เรียกว่านามธรรม รูปเรานี่ก็เป็นธรรม ใจนี่ก็เป็นธรรม ธรรมก็เลยไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ในตัวของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เราได้พากันปฏิบัติความดีเขาเรียกว่า กุศลธรรมมา ถ้าเราปฏิบัติไม่ดีเขาเรียกว่าอกุศลธรรมมา กุศลธรรมานั้น ทำให้คนมีความสุข ทำให้คนมีความ ปลื้มปิติ ทำให้คนนั้นได้รับความพอใจ ใน ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้และชาติต่อไป ส่วนอกุศลธรรมาอันเป็นบาปนั้น ทำความทุกข์ให้เกิดขึ้นทุกทางกายทุกทางใจ ทุกชาตินี้ด้วยแล้วก็ทุกข์ต่อไปในชาติหน้าอีกด้วย คนเราตายแล้วไม่แล้วกันหรอก ร่างกายของเราตายไปก็จริง แต่ใจไม่ได้ตายตามร่างกายนี้ไปด้วย เพราะฉะนั้น สุขก็ดีทุกข์ก็ดีก็อยู่ที่ใจของเรานี่ เมื่อร่างกายเนี่ยมีใจออกจากร่างไปแล้วทุกข์ก็ไม่รู้สุขก็ไม่รู้ เขาเผาไฟก็ไม่รู้เรื่องอะไร นั่นหมายความว่าใจออกไปแล้ว แต่ใจยังอยู่แล้วอะไรสะกิดนิดหนึ่งก็รู้ เพราะฉะนั้นความสุขจึงอยู่ที่ใจความทุกข์ก็ต้องอยู่ที่ใจ เมื่อเราทำอกุศลกรรมหมายความว่าอกุศลธรรมมา เราทำร่างกายของเราจิตใจของเรานี่ให้เป็นอกุศล อกุศลเหล่านั้นมันก็ต้องตามเราไป ทุกภพทุกชาติไม่ว่าเราจะไปเกิดที่ไหนตามไป ทำให้เราเดือดร้อนอยู่ตลอดเวลา ส่วน กุศลธรรมาคือธรรมที่เป็นส่วนกุศลนั้น ตามไปให้ความสุขให้ความเจริญให้ความสำเร็จให้ความต้อง ที่เราต้องการ ในที่สุดบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนี้ ก็ต้องทำสมาธิกันเพราะว่าสมาธิเป็นส่วนสำคัญ ที่ พระพุทธศาสนาได้แนะนำไว้ให้แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็นั่งสมาธิภายใต้ต้นโพธิ์แล้วพระองค์ก็ได้ตรัสรู้ พอตรัสรู้ก็คือร่างกายอันเก่านั่นเอง แต่ก่อนยังไม่ได้ตรัสรู้แต่ว่า พอมาทำสมาธิก็เราก็ตรัสรู้ ก็ทำให้ <coughs> พระองค์เป็นพระบรมศาส <coughs> เป็นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าร่างกายของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าเรามีสมาธิเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง หรือสมาธิเป็นเครื่องอยู่แล้ว เป็นอันว่าประเสริฐเลิศไม่มีอะไรเทียมเท่าอีกแล้ว สามารถที่จะพัฒนาตัวของเรากลายเป็น เทพบุตรเทพดาหรือว่าไปถึงที่สุดของ ทุกข์ที่พระพุทธศาสนาได้บัญญัติไว้ว่าพระนิพพานนั้นเป็นที่สุดของทุกข์ เราท่านทั้งหลายที่ได้ปฏิบัติกันอยู่ทุกวันนี้ ขออย่าให้ลืมเรื่องของสมาธิเป็นอันขาด เมื่อเรามีโอกาสยังไงก็นึกพุทโธเอาเพราะว่าทำสมาธิไม่ได้ยากเลย นึกพุทโธพุทโธคำเดียวเท่านั้นก็เป็นสมาธิแล้ว เราจะนั่งเราจะนอนเราจะอยู่ที่ไหน นึกพุทโธขึ้นมาคำเดียวก็เป็นสมาธิ พอเป็นสมาธิแล้วมันก็เป็นสติพอเป็นสติแล้วก็ผิดพลังจิตพอผิดพลังจิตแล้วพลังจิตก็นอนเนื่องอยู่ที่จิต มันนอนเนื่องอยู่ที่จิตก็ติดตนตามตัวเราไปตลอดเวลา จนกว่าจะพ้นจากอาสวะดังนี้เป็นต้น ต่อไปก็รับพรพระจะได้ให้พร